สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมได้พาท่านมาเที่ยวชมหมอกไหลนะฮะ ที่ปอกุ๊เดย์ บ้านแม่หอย ตำบลแม่นาจร อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่มองดูการไหลของทะเลหมอก ได้สวยงามอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ เพราะว่านานๆทีหรือว่า จะมีสถานที่ที่เราจะมองเห็นทะเลหมอกเนี่ยไหลผ่านข้ามภูเขานะจากฝั่งหนึ่งข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะซึ่งภูเขานี้ก็จะเป็นสันเขานะฮะการไหลของทะเลหมอกในลักษณะนี้นี่มันจะคล้ายๆกับการไหลของคลื่นสึนามินะที่ไหลเข้ามากระแทกกับฝั่งนะฮะแต่นี่เป็นของทะเลหมอกนะฮะเป็นหมอกยามเช้าๆนะที่ปอกุ๊เดย์เนี่ยฮะจะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามนะถ้าหมอกจัดๆนะเราจะมองเห็นทะเลหมอกไหลข้ามภูเขานะแต่ว่าวันนี้ถือว่าหมอกยังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะแต่ก็พอมองเห็นนะการไหลนะของทะเลหมอกนะซึ่งนอกจากปอกุ๊เดย์แล้วนี่จุดชมวิวที่อยู่ใกล้ๆกับตรงที่หมอกข้ามไหลข้ามภูเขาตรงนั้นนะก็คือปอกุโจะนะฮะซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกันนะฮะก็สวยงามครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ รายงานโดยผมทนาย sanan jitsupap ครับผม